วัฏจักรสิ่งมีชีวิต
เอาไปกวนมันเฉยเลย แล้วมันเอากันแบบไหนเนี่ย มันนอนกอดกันเฉยๆหรือเปล่า มันงอนแล้วมันก็ง้อกันอยู่หรือเปล่า
ใช่ไหมและป๋องลงแล้วนะ
ครับ นี่เหมือน หอยทากมีเพศสัมพันธ์ อันนี้คืออะไร อันนี้คือกขค อันนี้คือเขาเอากัน หรือเปล่า เอาหรือว่าเอากันเสร็จแล้วแล้วก็ได้มาเป็นลูก
อันนี้ท่าอะไรอ่ะ อธิบาย